มา
ครูครับ เอาเกิบนักเรียน
บ่เจ้าครับ
เออ อันนี้เดาะมา ไปปุ้น ไปปุ้น ไปปุ้น
บ้านโน้นนะ
ฮะ
ข้างเดียวได้ก่อครับ
ข้างเดียวก็ได้ เอากี่ข้างก็ได้ แต่ว่าหื้อโอกาสข้างเดียว เดี๋ยว
บอกคนหน่อย
อ่ะ มาเร็ว เร็ว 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 มา ใครเอา
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีถุงตี๋นมาแจก แต่คนได้เสื้อแล้วจะบ่ได้ถุงตี๋น
ครับผม ผมเอาเสื้อดีกว่า
<laughs> หาเลย มา เอา ใครมั่นใจมาเลย
ผมครับ
เออ มา เดาะมา เอานะ อ่ะ เอาเลย
ถอดละ ถอดจะละ ถอดจะละ
ขยับ ขยับออก ขยับออก
ตายละ จบ
หก เจ็ด แปด เก้า เอา เอา
อ่ะ ดู อ่ะ มา ไอ้กันมาก่อน เออ เร็วๆ ว่ะ กดดันเลย มา
บ่ได้ บ่ได้
อ่ะ ให้โอกาสสองรอบก็ได้ เอา
สองรอบนะ
เออ เออ ให้โอกาสสองรอบเอา
ผมต้องทำสมาธิ
เอาแหละ
ทำสมาธิบ่ได้
ไป ไป
นำไปเลย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 15 16 17 18
หมดหวังละ เออ หมดหวังละ
เอาหมดหวัง
ขยายออก ขยายออก ขยาย ไอ้องศาลุกขึ้น
22 23 24 25 26 27 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 8
เอาให้ได้เยอะที่สุด
61 62 63 64 65 66 67 8 9 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81 82 83 84 85 86 87 88 89
เออ เอา 90 อ่ะ 90 คนต่อไป มา อ่านมา
เอาหันสักโอกาสบ่
เร็วๆ เร็วๆ
คนอื่นก่อน
อ่านเนี่ย มาเลย
ก่อนครู
อ่านมา อ่านมา
ต้องมานั่งเฝ้าด้วยกัน
อ่านมา
นั่งเฝ้าเสื้อ
เอาเลย เลย เลย เลย
ถุงตี๋น ถุงตี๋นเจาะหมดแล้ว
บ่ เขารอรางวัลสุดท้าย เหลือสองคนสุดท้าย
แข่งกันแล้วนี่ แข่งกันแล้ว แข่งกันแล้ว
9 20 21 22 23 24 25 26 7 9 37 31 32 33 34
6 37
38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 61 62 63 64 65 66 7
68 มา บีมาเร็ว
นี่แหละสองคน
สองข้างมี
68 เร็วๆ นับตัว นับตัว
6 7
เฮ้ย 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 ไปบอกมัน 18 19
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 32 33 4 5 36 37 8
มา 38
38 ครับ